ก็จะเป็น
好，那这次呢，呃，很开心，相隔九个月才到泰国。那这次到泰国也发了新作品，也希望明年呢，呃，一月十三号发光能来到现场看我的演唱会。也谢谢大家对我一直的支持，谢谢你们。
นะคะก็ฝากคอนเสิร์ตนะคะวันที่ สิบสาม มกราคมนะคะสยามพารากอนนะคะ เอ่อเพลงต้นหอมนะคะก็มาดูเขาเยอะๆเขาเตรียมเอ่อมาให้แฟนๆนะคะให้ได้แน่นอนนะคะมาร่วมคอนเสิร์ตนะคะก็ฝากให้มาดูกันเยอะๆนะคะ
งั้นแฟนๆที่รักครับผม สุดท้ายสัญญา สิบสาม มกราคมนี้ เจอกันใช่ไหมครับ เจอกันใช่ไหม น่ารักกับเราขนาดนี้ แฟนๆ โอ้โห ต้องบอกได้คำเดียวว่าวันนี้เรามาไม่ผิดหวังจริงๆ สิบสาม มกราคมหวังว่าจะได้เจอโชว์เขาเต็มๆ สุดท้ายครับ อย่าอิจฉา เพราะผมขอทุกครั้งที่ได้เจอเขาพี่ดีครับ ผมขอกอดเขาสักทีหนึ่งได้ไหม ขอทุกครั้ง เอาละครับแฟนๆนี่คือคนที่เรารักที่สุดในโลก Hangeng ขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่าลืมครับรักเขาผลงานของเขาสนับสนุนด้วยกับอัลบั้มชุดที่สองครับวางจำหน่ายเดือนตุลาคมนี้เหมาเลยนะฮะซื้อฝากญาติพี่น้องและ